สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนค่ะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะมาเล่าเรื่องค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชม
เดี๋ยวค่ะ <laughs> เสียงต่ำด้วย
<laughs> ทำไม ต้องทำเสียงใหญ่ด้วย
ทำเสียงต่ำและใหญ่นะคะพี่นุ้งนิกยังไง
ก็ที่ทำเสียงอย่างเงี้ยเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณผู้ชายทั้งหลาย
อ๋อ
เป็นเรื่องราวของคุณผู้ชายคุณหนุ่มๆต่างๆทั้งหลายนะคะวันนี้ได้บอกว่าทำเสียงใหญ่อย่างนี้เพราะว่าเราจะมา
ยังไงยังไง อืม มาฟังก่อนมาฟังด้วยเรียกมาฟังอืม
เพราะว่าเราจะพูดถึงผู้ชายที่ติดเบียร์
อุ้ย
ดื่มเบียร์เป็นประจำอะไรอย่างนี้
เยอะเยอะ
พอละเหนื่อย
เยอะ
<laughs> เยอะเลยใช่ไหม
ติดเบียร์เยอะ
เขาบอกว่าบุรุษหรือว่าหนุ่มๆคนไหนนะคะชอบสังสรรค์นะคะหาด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำอยู่ทุกๆวันเนี่ย
ค่ะ
ให้ระวังให้ดีคุณผู้ชม
ยังไง
นะคะเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อประสบภาวะสมองเสื่อมได้
ตายแล้วเฮ้ยอย่างนี้มีแฟนให้มันกินเยอะๆเลยพี่นุ้งนิกมันได้เสื่อมไวๆไปเลยให้มันลืมไปเลย
เดี๋ยวจำไม่ได้จำเราไม่ได้ทำไง
เออ ก็ไม่เป็นไรหาคนใหม่ไง
ไม่จำเราไม่ได้พอถึงตอนเขียนแบบยกมรดกให้อย่างเงี้ยเอาให้คนอื่น
เออว่าโอ้ยไม่ได้
นี่คิดไปไกลมากเลยเนี่ย
อ่ะ ไม่ได้ <laughs> เอาไกลเกินแล้วอ่ะ
คิดไปไกลมาก เอาฟังก่อนนะคะเขาบอกว่าเรื่องราวในวันนี้นะคะมีผลการวิจัยมาเลยนะคะจากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนเองนะคะที่ได้ทำการทดสอบนะคะชายชาวอังกฤษค่ะจำนวน
อืม
5,054 คน
อืม
นะคะเป็นระยะเวลาแบบยาวนานมากน้องมินทำการวิจัย
ยังไงยังไง
20 ปีด้วยการทำการวิจัย
เดี๋ยว20 คนจำนวนนี้20 ปี
ทำการวิจัย ถูกต้องทำการวิจัยอยู่ประมาณ 20 ปีจนพบได้ว่าเหล่าชายฉกรรจ์เหล่านี้
<laughs>
<laughs> นะคะที่ชอบดื่มเบียร์ทุกวันเนี่ยมากกว่าวันละ1 ลิตรนะคะเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อมคุณผู้ชมนะคะมากกว่าผู้ชายในวัยเดียวกันที่ไม่ดื่มเลยถึง6
ตายแล้ว
ปีด้วยกัน
ตายแล้ว
คือแบบเสี่ยงแบบหนักมากคือเหมือนอายุแบบเพิ่มขึ้นไป6 ปีเลยอะไรอย่างนี้นะคะนักวิจัยค่ะเขาเริ่มทำการทดลองนะคะกับชายในวัยกลางคนที่มีอายุเฉลี่ยนะคะประมาณ
อืม
40 ปีในช่วงปี 1990 นะคะ
อืมยังไม่เกิดเลยอืม
จนมาสิ้นสุดนะคะที่ปี 2009 นะคะปี
เกิดแล้วอ่า
2009 นั่นเองนะคะในช่วง 10 ปีแรกคุณผู้ชมเขาได้ติดตามทำแบบทดสอบนะคะกับกลุ่มผู้ทดลองเนี่ย3 ครั้งด้วยกันนะคะเป็นแบบสอบถามค่ะเกี่ยวกับพฤติกรรมนะคะการดื่มว่าดื่มมากน้อยแค่ไหนยังไงต่อวันของคุณของผู้ทดลองเหล่านี้นะคะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มประเภทใดที่ดื่มบ่อยนะคะแล้วก็จากนั้นค่ะช่วงครึ่งปีหลังนะคะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็จึงติดตามการทดสอบ
อืมค่ะ อืม
ผลการทำงานของสมองของกลุ่มผู้ทดลองนะคะในด้านการประมวลผลแล้วก็การเรียนรู้นั่นเองนะคะซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อผู้ทดลองอายุเฉลี่ย
ค่ะ
66 ปีนะคะทำตั้งแต่ 40 ถึง
โอ้โห
20 กว่าปีด้วยกัน
คนละวัยเลยอ่ะ
นะคะจากผลการทดลองนะคะตลอด 20 ปีพบว่าชายที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มดื่มจัดนั้นดื่มเบียร์มากกว่าวันละ 1 ลิตรนะคะ
อ่ะ
มีผลต่อการทำงานของสมองทรุดโทรมลงเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวในของความทรงจำนะคะเรื่องราวของความทรงจำเนี่ยแล้วก็รวมถึงทั้งการทำงาน สมาธิต่างๆนะคะการจดจ่อการใช้เหตุผลการคำนวณนะคะทักษะด้านการพูดนะคะก็เสื่อมถอยลงด้วยคุณผู้ชมนะคะเมื่อเทียบกับกลุ่มนะคะที่ไม่ได้ดื่มนะคะแล้วก็พบว่ากลุ่มผู้ทดลองที่เป็นคอเบียร์ทั้งหลายเหล่านี้นะคะสมองเสื่อมไปถึง
อืม
6 ปีนะคะด้านความทรงจำนะคะแล้วก็อีก 1 ปีครึ่งค่ะในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานด้านอื่นๆของสมองนั่นเอง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมการทดลองนี้ค่ะได้ติดตามการทดลองของผู้หญิงด้วย
โอ้โห
ผู้หญิงประมาณ 2,099 คนนะคะแต่ผลที่ได้กลับไม่เด่นชัดนะคะ
เพราะอะไร
ไม่มีความเห็นแบบเด่นชัดเท่ากับของผู้ชายที่ได้ทดลองไปนะคะจึงทำให้ไม่สามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าผู้หญิงนี่อาจจะแบบว่าไม่ได้ดื่มตลอดเวลาเหมือนผู้ชายอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้นะคะผู้ชายจึงเห็นได้ชัดเจนกว่านั่นเอง
แหมพอพี่นีพูดไปอย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าข้อเสียของเบียร์มันเยอะเหลือเกินแต่จริงๆแล้วนะคะอะไรที่มันมีข้อเสียเนี่ยมันก็มีข้อดีด้วย
ค่ะ อืม บางอย่าง
มา
มีสองด้าน
บางอย่างโอเค
ค่ะ
เราจะพูดถึงผลดีของเบียร์กันบ้าง
ค่ะ
อันนี้คุณผู้ชายอาจจะอยากจะฟังไงเผื่อจะได้ดื่มเยอะขึ้นนะคะผลดีของเบียร์คือเบียร์นั้นเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ
ดีต่อหัวใจ
อือหือตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
จากการวิจัยนะคะของ
เต้นทำไม
<laughs> จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยเอมอรีนะคะกล่าวว่าผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะ
อายุแบบว่าสูงอายุเนี่ยประมาณ 2,200 คนที่ดื่มเบียร์วันละ
อืม
1.5 แก้วต่อวันหมายความว่า 1 แก้วครึ่ง
ไม่ถึงลิตรคุณผู้ชม
จะมีการเสี่ยงต่อโรคหัวใจล้มเหลวลดลง 50% เฮ้ย
อ๋อ
ดีต่อหัวใจเฮ้
ก็กินแค่แก้วครึ่งนะห้ามเกินจากนั้น
ย แต่ว่านอกจากว่าดีต่อหัวใจแล้วนะคะยังดีต่อสมองอีกด้วยพี่นุ้งนิกดีอย่างไรล่ะเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์ในบอสตันพบว่าผู้ที่ดื่มเบียร์ตั้งแต่
อืม
1-6 แก้วต่อสัปดาห์
ค่ะ
จนถึงผู้ที่ดื่มเบียร์ตั้งแต่ 7-14 แก้วต่อสัปดาห์จะเกิดอาการชักได้น้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่มเลยแต่ถ้าผู้ที่ดื่มเกินกว่านี้เนี่ยมีโอกาสชักได้มากที่สุด
ค่ะ อื ม <laughs> อย่าเกิน14แก้วต่อสัปดาห์
14 เพราะเขาบอกว่าเบียร์เนี่ยสามารถช่วยลดขนาดเม็ดเลือดและไม่ทำให้เลือดเนี่ยไปคั่งที่สมองได้
เออ อ๋อ
เฮ้ยมันดีเหรอเนี่ย
มันก็ดีใช่ไหมหรือยังไง
นอกจากนี้นะฟังอีกอย่างหนึ่ง
แต่มันไม่อร่อย
<laughs> ฟังต่อนะคะบอกว่าเบียร์เนี่ยช่วยลดความเครียด
ค่ะ
ลดความกังวลและความประหม่าได้
ค่ะ อืม
อุ้ยตายแล้วมันก็ดีสิ
อ่า
ทำให้อารมณ์ดีแถมมีสารอาหารอย่างโปรตีน
อ่าฮะ
วิตามินบีฟอสฟอรัสแมกนีเซียมธาตุเหล็กทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
เฮ้ยแต่แบบ คือพูดถึงอย่างเงี้ย
อือฮึ
ดื่มไม่ใช่
ก็รู้สึกว่าอยากจะรับประทานเบียร์กันขึ้นมาอะไรอย่างงี้
แต่ ไม่ใช่
อืม
ผลเสียของเบียร์ก็มีเหมือนกัน
อ๋
ผลเสียเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเบียร์นะที่ทำให้เกิดผลเสียเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้เกิดผลเสียทุกชนิดโดยเฉพาะกับตับ
อ ค่ะ
คือถ้าเราดื่มไปเยอะๆเนี่ยตับมันก็ทำงานหนักไง
อืมจริง อย่างที่เรารู้กันเป็นโรคตับแข็งนั่นเองอืม
ถูกต้องเพราะว่าตับเราเนี่ยนะคะต้องทำการขับพิษออกจากร่างกาย
ค่ะ
ถ้าเราดื่มเยอะมากเกินไปเนี่ยตับก็ทำงานหนัก
อืม
แล้วก็แบบว่าร่างกายเต็มไปด้วยพิษตับมันทำงานไม่ไหวร่างกายก็เต็มไปด้วยพิษนะคะและที่สำคัญเนี่ยเคยได้ยินกันบ่อยอยู่แล้วเบียร์เนี่ยดื่มมากทำให้อ้วน
ค่ะ อะฮะ
ผู้ชายลงพุง
อืม <chuckles> เพราะจากการดื่มเบียร์นั่นเอง
เออ เออถูก
เออสะดุ้งกันเป็นแถวเลยตอนเนี้ย <chuckles> ยังไง
สะดุด <laughs> อ่ะ ก็หมดไปแล้วไงพี่ตรงนี้ก็คือแสดงว่าเบียร์ก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยก็ลองพิจารณากันดู
ข้อเสีย โอเคถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะได้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะมีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะถ้าถือว่าใครที่มีพฤติกรรมแบบว่ากินอย่างหนักก็ระมัดระวังตัวไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
อืม อืม ลดบ้างอืม
นะคะยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ